ผมว่าลูกผู้ชายในความหมายของผมอ่ะคือคนที่ต้องมีหัวจิตหัวใจที่กล้าหาญไม่ใช่เรื่องของการ กลางหรือว่าทำรังแกคนที่อ่อนแอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเขามีศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไม่หยามเกียรติซึ่งกันและกันต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ไม่ผิดคำพูดไม่ผิดคำสัญญาเนี่ยคือลูกผู้ชายในความหมายของผมในยุคปัจจุบันเนี่ยสิ่งต่างๆมันก็จะทำให้ความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันลดน้อยลงไปเหลือเกินอย่าให้สิ่งรอบภายนอกเนี่ยมาทำลายความเป็นลูกผู้ชายในจิตใจของเราได้ลองไปดูหนังเรื่องนี้ดูฮะเราอาจจะได้ทราบความหมายอีกความหมายหนึ่งของความเป็นลูกผู้ชายมันคือเรื่องข้างในล้วนๆคนตัวเล็กๆนะครับอาจจะหัวใจใหญ่กว่าคนตัวใหญ่ก็ได้ใครจะรู้ลองไปดูหนังกันนะครับ
จะไม่มีการขูดรีดเงินใคร เราจะเก็บเฉพาะคนที่เต็มใจจะให้เท่านั้น ส่วนคนหาเช้ากินค่ำจะไม่ถูกกดขี่หรือเอาเปรียบ
อันธพาล ภาพยนตร์โดยก้องเกียรติโขมศิริ 14 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์